Green Report วันนี้เป็นเรื่องราวของการดูแลสัตว์ป่าค่ะ ติดตามเรื่องนี้กับพี่บีค่ะ
สวัสดี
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 จ้า
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ Green Report วันนี้ไปติดตามปัญหาค่ะ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากการจับกุมขบวนการลักลอบค้าสัตว์ป่า ซึ่งสัตว์ป่าที่ตรวจยึดมาได้นี้ ทางกรมอุทยานจะต้องดูแลไปชั่วชีวิตของมัน ซึ่งใช้งบประมาณมหาศาลเลยนะคะ เราจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ไปติดตามค่ะ เป็นที่มาของโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชโดยสัตว์ป่าที่ได้รับการดูแลมีด้วยกันสามประเภทได้แก่ประเภทที่เป็นพ่อแม่พันธุ์โดยจะทำการฟื้นฟูเพิ่มประชากรสัตว์ป่าหายากและปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์ป่าที่ พลัดหลงบาดเจ็บ ประชาชนทั่วไปให้การช่วยเหลือมาแล้วก็มาส่งมอบให้กับกรมอุทยานเราก็จะพวกนี้ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไม่ได้ละนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือประเภทที่สัตว์ป่าของกลางคือสัตว์ป่าจำนวนนี้เป็นสัตว์ป่าที่ทั้งมีทั้งของสัตว์ป่าต่างประเทศแล้วก็สัตว์ป่าภายในประเทศเราสัตว์ป่าภายในประเทศ ที่เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองของเราอะไรที่สามารถฟื้นฟูปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้เราจะพยายามปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่ว่าบางชนิดไม่สามารถปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้แล้วเราก็จะใช้วิธีการคือพยายามดูแลเขาให้ดีที่สุด
ประเด็นสำคัญคือสัตว์พวกนี้จะต้องได้รับการดูแลไปชั่วชีวิตสิ่งที่ตามมาคือค่าใช้จ่ายทั้งเรื่องอาหารสถานที่เลี้ยงซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมากรมอุทยานประสบปัญหางบประมาณที่ใช้ซื้ออาหารและปรับปรุงคอกเลี้ยงต่างๆไม่เพียงพอถึงแม้ทางภาครัฐพยายามจัดสรรเงินมาให้ในส่วนนี้แต่ก็ยังไม่เพียงพอเนื่องจากปัจจุบันมีสัตว์ป่าอยู่ในความดูแลทั้งสิ้นกว่า สี่ร้อย ชนิดจำนวนกว่า สองหมื่นหกพัน ตัวและมีปริมาณเพิ่มขึ้นในทุกปี
หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมเราไม่มีงบประมาณหรืออย่างไรนะครับต้องเรียนว่างบประมาณนั้นมีแต่ถ้าว่าด้วยปริมาณสัตว์ที่อยู่ในการดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในขณะนี้มีอยู่นับหมื่นชีวิตนะครับ การที่เราของงบประมาณการที่เราจะต้องใช้งบประมาณของแผ่นดินทุกปีนั้นแน่นอนเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแต่ถ้าหากว่าเราสามารถได้การดูแลและที่สำคัญคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับ
คุณผู้ชมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าโดยที่ท่านไม่ต้องไปดูแลสัตว์ป่าด้วยตัวเองแต่สามารถบริจาคเงินไปตามช่องทางที่เห็นอยู่นี้โดยทางเจ้าหน้าที่ย้ำว่าเปิดรับบริจาคด้วยบัญชีนี้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้น เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ โครงการนี้จะช่วยปลูกฝังให้ประชาชนคนไทยมีเมตตาต่อสัตว์นะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะจะช่วยสนับสนุนให้สัตว์ป่าได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมไปตลอดอายุขัยของพวกมันเลยค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ก็สามารถช่วยกันบริจาคคนละเล็กคนละน้อยนะคะ เพื่อที่จะมาช่วยดูแลสัตว์ป่าเหล่านี้ค่ะ